เช็คด่วนเลยนะคะ อาการแพ้ถั่วรุนแรงที่ต้องรีบไปโรงพยาบาล อาการแพ้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่แต่ละบุคคลค่ะ บางคนอาจจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่กินเลย หรือบางคนอาจจะเป็นชั่วโมงก็เป็นได้ ซึ่งอาการแพ้เล็กน้อยนะคะ ก็เช่นคันบริเวณรอบปาก มีผื่นขึ้นบริเวณใบหน้า ลำตัว แขนขา คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง น้ำมูกไหล อาการพวกนี้ทานยาแก้แพ้ประมาณ 1-3 วัน อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แต่ในบางคนที่มีอาการแพ้รุนแรง แค่ทานอาหารที่มีส่วนประกอบของถั่ว ไม่ได้เป็นถั่วเม็ดๆ ก็มีอาการแพ้รุนแรงได้ค่ะ ซึ่งอาการที่ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลก็เช่น แน่นหน้าอก หายใจลำบาก ปากบวม หน้าบวม ความดันตก ช็อก แล้วก็หมดสตินะคะ คนไข้บางคนที่มีประวัติแพ้ถั่วรุนแรง คุณหมอจะให้พกปากกาช่วยชีวิตเอาไว้ เพราะถ้ามีอาการขึ้นมาเมื่อไหร่ต้องหยิบปากกาชิ้นนี้ค่ะ ขึ้นมาฉีดให้กับคนไข้ในทันทีนะคะ และไม่ว่าเราจะแพ้ถั่วมากหรือว่าน้อย แนะนำว่าให้เลี่ยงการทานถั่วไปเลย เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันไหนเราจะมีอาการรุนแรง เพราะถ้ามีอาการรุนแรงขึ้นมาแล้ว มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้สูงมากๆเลยนะคะ